อันนี้เลนอะไรกับกล้องอะไรเนี่ย
หกดีกับเจ็ดสิบสองร้อย
เมื่อกี้แซวน้องเพียวไว้เยอะครับของผมนี่ อะไรเนี่ยคนรักรถไฟหลายๆคนชอบกันนะครับมองตรงนี้ก็จะเห็นเนี่ยรถไฟฟ้า แล้วก็รถซ่อมบำรุงอ่าสวนกันตรงนี้เลย กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ ก็ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่บริเวณ เอ็ม อาร์ ที เอ่อสถานีบางขุนนนท์แล้วก็ด้านหลังก็คือน้องเพียว จริงๆเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยอันนี้คือวันที่สองเนาะเดี๋ยวจะมี part ที่พาไปดูวันที่หนึ่ง เอ่อซึ่งก็คือเรามีเพื่อนจากต่างชาติมาหานะครับเป็นช่างซ่อมรถไฟ ก็เลยเอ่อตั้งใจว่าจะไปหาเพื่อนกันนะครับแล้วเดี๋ยวตอนนี้นี่เราอยู่ตรงนี้เอ่อตรงทางตัดรถไฟตรงเอ่อจุดตัด ตรงที่รถจรัญตอนนี้เขากำลังจะ สร้างสายสีส้มแล้วอันนี้ก็มาเก็บบรรยากาศไว้ก่อนที่ทุกอย่างจะเปลี่ยนไปนะครับ อยากให้ดูภาพเบื้องหลังพื้นหลังเนี่ยไว้ดีๆ อีกไม่นานนี้จะเหลือแค่ความทรงจำแล้ว ตอนนี้ก็ไปชม part ของวันแรกกันก่อน แล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ กลับมาเจอกันในคลิปนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะพาไปเจอเพื่อนคนหนึ่งซึ่งเพื่อนคนนี้เนี่ยจริงๆเขาเคยมาอยู่ใน คลิปของเราเมื่อ น่าจะเป็นปีแล้วมั้งก็เดี๋ยวมาเจอเขาอีกทีหนึ่งอันนี้เป็นเพื่อนชาวต่างชาติที่มีหน้าที่เป็นช่างซ่อมรถไฟนะครับไว้มาเจอกันครับ ก็ในตอนนี้ก็อยู่ในช่วงสัปดาห์ที่เขาให้ นั่งรถไฟฟ้ากันฟรีนะครับเดี๋ยวเราไปเจอเพื่อนกันที่สถานีรถไฟฟ้า เพชรบุรี เนี่ยตอนนี้เรากดมาแล้วก็จะได้ตั๋วฟรีเลยวันนี้ก็คือไม่ต้องเสียตังค์นะครับ
สถานีต่อไป สถานีเพชรบุรี
ตอนนี้เราเข้ามาถึงที่ เอ็ม อาร์ ที เพชรบุรีกันแล้ว เอ่อ เพื่อนบอกว่ารออยู่แถวนี้เดี๋ยวมาตามมาหาเขากันครับ Hello，你第二次出现在我的镜头里了，这次我得收你广告费了。อ่านี่ก็คือช่างซูนะครับของรถไฟฟ้าหนานหนิง นะทีนี้เมื่อครู่ช่างซูเนี่ยเอ่อจริงๆเห็นบอกว่าลงเครื่องบินมาเมื่อเช้า แล้วก็เอ่อ เมื่อครู่นี้ไม่ได้ไปโรงแรมไปเช็คอินอะไรเลยคือไปหาเจ้ารถจักร คิว เอส วาย ที่เอ่อที่รถพระจอมเกล้าก็เขารักของเขาก็บินมาหามาถ่ายรูปกันก็เป็นเรื่องปกติเนาะสำหรับเอ่อใครที่เป็นเอ่อคนที่ชอบเรื่องอะไรประมาณนี้เวลาเราไป เอ่อต่างประเทศเราก็จะเป็นแบบนี้แหละครับก็คือไปหารถของประเทศนั้นๆที่มันค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์นะรถไฟในแต่ละประเทศเนี่ยไม่เหมือนกันเลย อย่างเช่น หน้าตาที่ไม่เหมือนกันอะไรพวกนี้มันจะออกแบบตามความต้องการในการใช้งานของประเทศนั้นๆซึ่งสำหรับผม ผมค่อนข้างชอบนะในแต่ละประเทศมันทำให้เรามีแรงบันดาลใจในการไปประเทศนั้นๆดีไว้เดี๋ยวมาคุยกับช่างซูกันครับตอนนี้ผมกับช่างซูก็มาอยู่กันในร้านกาแฟแล้วครับหาที่คุยกันสักนิดหนึ่งแต่ก่อนคุยนี่วันนี้เรามีของขวัญมาฝากช่างซูกันก็ถือว่า เป็นของขวัญจากเพื่อนแล้วกันเนาะแต่ว่าจริงๆอันนี้ก็คือของขวัญที่พี่ๆทีมงานของการรถไฟฝากมาให้กับ มิตรรักแฟนเพลงนะครับอันนี้ก็นี่ให้ช่างซูครับปฏิทินรถไฟไทย
哇，
ก็หวังว่าช่างซูจะชอบนะครับจากที่เมื่อกี้ช่างซูเล่าให้ฟังว่าเขาไปถ่ายรถจาก คิว เอส วาย ที่พระจอมเกล้ามาหลังจากลงเครื่องบิน说说你的感受。
这个是吧？哦，太棒了，这个真的是很漂亮。这里是那个清迈附近，
对，清迈附近那个叫做喷粉大桥，塔冲铺，
走过。哦，有印象，
塔冲铺。
太漂亮了。
然后这是最近他们推出的那个旅游专列嘛，นะฮะเราก็กำลังโทรหาน้องเพียว เด็กชายบริสุทธิ์อยู่ ไม่รู้ว่าจะตื่นหรือยัง
不是内走廊啊，注意那个是外走廊。哎，大马的
然后是，然后是一个是东西，
哎，大马的物价比曼谷贵吗？
差不多，
哦，那还好，
差不多，
那是令吉，
嗯，
比较贵。
人均收入也差不多，
啊，那还好。
差不多。
他们哦，他们澳洲，你说为什么他们这要比这里要要早一个小时？
展示一下嘛，你今天拍的照片，给大家分享一下嘛。
我今天拍的，哦，我找一下，
有设备吗？
哎，我相机在这。
ใครที่กำลังมองหาสินค้าลายรถไฟ เช่น เสื้อยืดสั่งทำพิเศษ พวงกุญแจ แก้วน้ำ กระติกน้ำ แผ่นรองแก้ว สินค้าลิมิเต็ด และสินค้าอื่นๆอีกมากมาย สามารถติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ Facebook Fanpage RailFan สระเอ รอเรือ สระอี ยอยักษ์ วอแหวน สระแอ ฟอฟัน นอหนู ร้านค้า Lazada และ Shopee ซึ่งเดี๋ยวเราจะขึ้นชื่อร้านเอาไว้ที่ด้านหน้าของวิดีโอนะครับ
也就这样了。
อ่าอันนี้นะครับช่างซูมาโชว์รูปให้ดู ฟังจี้เดี๋ยว
嗯
โชว์รูปให้ดูอันนี้ก็คือรูปที่ช่างซูถ่ายวันนี้นะครับ นี่ ก็
嗯，
ลงเครื่องบินมาเสร็จปุ๊บก็ไป ไอ ซี ดี เลยสุดยอดจริงๆ นึกถึงนึกถึงผมสมัยก่อนเนาะก็เอ่อนั่งเครื่องบินไปบางประเทศแล้วกันแล้วก็ลงมาเสร็จปุ๊บก็เอ่อไปดูรถไฟของประเทศเขา
嗯
ใช้เวลาดูไม่กี่สิบนาทีหรอก ตั้งใจไปเพื่อการเนี้ยแล้วก็กลับมาสนามบินเนาะเพื่อที่จะบินมาไทย เพียงเพื่อดูรถไฟแค่นั้นเลย เนี่ยคล้ายๆกันน่าจะตามกันมา
嗯，这个估计以后泰国也是可以看到。
อืมอืม โอ้เขามีถ่ายรถงานมาด้วยก็คาดว่าอีกหน่อยเมืองไทยก็คงได้เห็นรถงานที่เป็นรถวางรางรถไฟในสัญญาเอ่องานระบบของรถไฟความเร็วสูง
需要展示一下。
อันนี้โชว์นิดนึงนี่ ซี อาร์ เอช สอง ก็เข้าใจว่าเป็นรถลูกรักของใครหลายๆคนนะครับ อันนี้ซูเขาถ่ายเอาไว้
嗯。
หามุมถ่ายไปเรื่อยนะก็ตามภาษาคนชอบรถไฟวันนี้ที่พามาเจอเนี่ยก็คือเป็นตัวแทน จากจำนวนคนรักรถไฟหลายๆคนที่เราได้พบเจอแล้วกันทั้งจากคนรักรถไฟเองจากผู้ผลิตผู้ให้บริการซ่อมรถอะไรต่างๆนะซึ่งถ้าใครติดตามคลิปเราเนี่ยก็จะได้เจอเรื่อยๆเรื่อยๆเลยอย่างครั้งล่าสุดนี่ก็จะเป็นเอ่อ ตอนที่ไปงาน เอส ไอ ที ซี อี ที่สิงคโปร์อันนั้นก็จะมีคนของเอ่อผู้ผลิตต่างๆแล้วก็คนของหน่วยงานที่เป็นหน่วยงานเอ่อเดินรถดูแลเรื่องการเดินรถนะครับถ้าไปย้อนกลับไปก่อนหน้านั้นอีกก็เป็นคลิปที่โอ้ สมัยนั้นนี่น่าจะเป็นพาไปเดินโรงงานรถไฟอันนั้นก็ไปที่โรงงานของเอ่อผู้ผลิตรถเนาะเราก็จะได้เจออะไรพวกนี้บางทีก็จะเป็นเดินตามเอ่อ ดูตอนที่เขาจุดเตารถไอน้ำอะไรต่างๆก็จะได้เจอคนที่หลากหลายกันไปนะครับอย่างอันนี้ทั้งซูก็เป็นทั้งเอ่อคนรักรถไฟแล้วก็ เป็นคนที่อยู่ใน เอ่อโรงซ่อมของรถไฟฟ้าเขามาเขามาจากเมืองหนานหนิงเนาะก็เป็นช่างซ่อมรถไฟฟ้าในเมืองหนานหนิงอันนี้ เอ่อหลายๆคนอาจจะสงสัยหนานหนิงอยู่ตรงไหนหนานหนิงเนี่ยอยู่ตรงชายแดนด้านเหนือนะครับด้านเหนือของทางเอ่อที่เป็นจีนกับเวียดนามตรงนี้อยู่ใกล้ อยู่จะอยู่ใกล้กันก็คืออยู่ใกล้อาเซียนมากๆแหละภาษาถิ่นอะไรหลายๆอย่างมีความคล้ายคลึงกันแล้วก็ อันนี้ผมขอเข้าเรื่องลึกอีกนิดนึงแล้วกันจริงๆหนานหนิงเนี่ย เมื่อกี้ทุกคนอาจจะฟังแล้วเอ๊ะ มีความรู้สึกเอ๊ะในใจว่าเอ๊ะแล้วทำไมเขาถึงไปซ่อมรถไฟฟ้าอยู่ตรงนั้นคือจริงๆหนานหนิงเนี่ยเป็นเมืองที่มีความเจริญในมณฑลนะ ในมณฑลแล้วก็ เรียกว่าเป็นเมืองเอกแหละของมณฑลกวางซีอะไรพวกนี้ทีนี้กวางซีเนี่ย เขาก็จะมีในตัวเมืองเอกหรือตัวเมืองเอกของแต่ละมณฑลเนี่ยเขาก็จะมีการสร้างรถไฟฟ้าหรือระบบขนส่งมวลชนต่างๆเข้ามาซึ่ง ถ้าใครหลายคนที่เคยไปน่าจะเห็นนะครับว่าเขามีการพัฒนาระบบขนส่งมวลชนค่อนข้างที่จะเยอะ ในตามภูมิภาคต่างๆซึ่งอันนี้ผมอยากเห็นเกิดขึ้นไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทยหรือในประเทศรอบข้างนี้นะผมอยากเห็นระบบขนส่งสาธารณะเนี่ยเติบโตไปทั่วโลกเพื่อให้มันเป็นการเชื่อมโยงคนเข้าไปด้วยกัน นี้เราก็มาอยู่บนรถเวียนของ โรงพยาบาลนะครับเพื่อไปลงที่บริเวณสถานีรถไฟธนบุรีซึ่งก็จะเป็นสถานที่ที่วันนี้เรานัดเจอกับเอ่อเพื่อนก็คือช่างซูเอาไว้ อยากให้สังเกตทางด้านขวานะครับ อันนี้ก็คือเราอยู่หน้าโรงพยาบาลศิริราชเนาะ ด้านขวานี้จะเป็นว่าที่อาคารสถานีของ เอ่อรถไฟฟ้าสายสีแดงแล้วก็สายสีส้ม ทีนี้ตรงไปข้างหน้าเนี่ย ก็คือทางไปโรงรถจักรธนบุรีกับสถานีธนบุรีนั่นเอง เอ่อหลายคนอาจสงสัยว่าเอ๊ะแล้วทำไม สายสีแดงถึงมาอยู่ตรงนี้ เหตุผลก็คือเพราะสายสีแดงเนี่ยวิ่งอยู่บนทางเมตรเดียวซึ่งก็คือรถไฟพื้นฐานนั่นเอง วันนี้เราก็ กำลังจะถึงโรงรถจักรธนบุรีแล้วนะครับแต่ว่ารอบนี้มาแปลกสักนิดนึงก็คือ เรามาทางริมน้ำแทน อันนี้สำหรับใครที่สังเกตเสื้อตัวนี้ดีๆนะครับอันนี้เป็นเสื้อลายรถดีเซลรางคีฮะ เอ่อหนึ่งแปดสามใครที่สนใจก็เข้าไปติดต่อสั่งซื้อทางเพจแล้วก็ทางร้านออนไลน์ของเราได้เลยนะครับ ก็ เก็บบรรยากาศนี้เอาไว้ ก่อนที่หลายๆอย่างจะเปลี่ยนไป นี่หัว จี อี เค กำลังออกจากโรง รู้สึกจะเบอร์อะไรอะ เบอร์ยี่สิบหกหรือยี่สิบแปดเนี่ย เบอร์ยี่สิบหกเนาะ สำหรับใครที่ชื่นชอบเสียงของหัวรถจักรดีนะครับ ก็น่าจะได้ยินเต็มๆเลยไงเพียววันนี้เรามาหาใครครับ
มาหา นายช่างครับ นายช่างจากเมืองจีน
อ่า ช่างสูฮะช่างสูไป เอ่อเป็นช่างซ่อมรถไฟฟ้าเนาะก็ใครที่ดูคลิปตอนต้นเนี่ยก็คือเราแนะนำไปเรียบร้อยแล้วว่าช่างซูเป็นใครนะครับ เอาละครับ มาพบกับช่างซูกัน นี่ครับช่างซูและเพื่อน นี่เราก็พาช่างซูแล้วก็เพื่อนนะครับมาทานอาหารเที่ยงกันก่อน ก่อนที่เดี๋ยวจะมีภารกิจต่อไปมาติดตามกันครับ นี่ฮะว่าไงฮะน้องเพียวอาหาร
อาหารจากเซเว่นครับเพราะว่าลืมกิน
ลืมกินนะลืมกินข้าว นะอยากเจอช่างซูจริงๆ
อ่าช่างดู
อ่า ช่างซูรออาหารอยู่ครับ นี่ครับพามาดูราดหน้าที่เพื่อนของช่างซูกินครับอันนี้ของช่างซูยังรออาหารของเขาอยู่อันนี้คืออาหารช่างซูฮะข้าวผัด
อืม 嗯，吃香南饭。
ข้าวผัดแล้วก็มีนี่น้ำหวาน ตอนนี้เราก็มาอยู่บนเรือด่วนกันเดี๋ยว เอ่อ ผมกับเอ่อน้องเพียวเนี่ยก็จะพาช่างสูเขาไปชมวิวเล่นแล้วก็เดี๋ยวไม่แน่ตอนเย็นเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปถ่ายภาพของเอ่อขบวนรถไฟฟ้าที่ขนคนขณะเอ่อชั่วโมงเร่งด่วนกันดูซิว่าจะได้วิวเป็นยังไงไว้มาติดตามด้วยกันครับ ไปเอ่อพาเอ่อเพื่อนก็คือช่างซูเนี่ยครับไปชมวิวกันแล้วก็ประจวบกับว่าช่วงนี้รถไฟฟ้าเอ่อนั่งฟรีด้วยก็อาจจะถือว่าตื่นตาตื่นใจสำหรับคนที่อาจจะไม่เคยเจอรถไฟฟ้าที่เอ่อขึ้นใช้การโดยสารได้ฟรีแต่ว่าช่วงนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีครับ อันนี้จากที่ช่างซูเล่าให้ผมฟังเนี่ยเอ่อแกเล่าให้ผมฟังถึงเรื่องมาตรฐานการซ่อมเรื่องเอ่อล้อเลื่อนที่ช่างซูได้ซ่อมเนี่ยครับคือช่างซูเห็นรถไฟหลายๆอย่างในไทยแล้วก็มีความรู้สึกว่ามันจะดีแค่ไหนถ้าสมมุติว่าเรามีการซ่อมบำรุงเอ่อตัวล้อเลื่อนของเราที่ดีซึ่งอันนี้ผมเห็นด้วยนะเพียวเห็นด้วยไหมครับกับการซ่อมบำรุงล้อเลื่อนที่ดี
เห็นด้วยครับ
อยากให้เกิดขึ้นในประเทศไทยปะ
อยากครับ
เนี่ยฮะอันนี้ก็คือเป็นเรื่องที่ช่างซูเคยเล่าให้ผมฟังเมื่อช่วงก่อนนะครับก็คือการซ่อมเอ่อล้อเลื่อนที่ดีเนี่ยจะทำให้เรามีคุณภาพในการเอ่อขนส่งมวลชนที่ดียิ่งขึ้นมีความปลอดภัยสูงยิ่งขึ้นแล้วก็เอ่ออีกเรื่องที่สำคัญมากๆเลยคือความสะอาดและตรงต่อเวลาอันนี้เป็นประเด็นสำคัญ ก็ถือว่ามาแทรกเนื้อหาสาระเข้ามาในส่วนหนึ่งของวิดีโอนี้นะครับซึ่งก็จริงๆวิดีโอนี้ก็อาจจะ อาจจะไม่ได้มีสาระเท่าไหร่ก็ถือว่าเป็นการพามาดูอีกมุมหนึ่งว่าเวลา เอ่อคนที่เป็นช่างซ่อมรถไฟเนี่ยที่เขาว่างเว้นจากงานเขาเนี่ยถ้าเขามาเที่ยวต่างประเทศเขามาทำอะไรกันนะครับอันนี้ก็เป็นมุมมองส่วนหนึ่งที่ผมพยายามนำเสนอ I like your camera. Yeah, the A seven C yeah?
C two.
C two. So you buy this camera to take the train photo, is is that right?
You're right.
เก็บบรรยากาศ ริมแม่น้ำวันนี้มาฝากกันครับ นะฮะตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่เอ่อไอคอนสยามนะก็มาอยู่ตรงจุดที่เขาไว้นั่งชมวิวกันเนาะตรงนี้ก็มีช่างซูมีผม น้องเพียวแล้วก็อีกคนหนึ่งอยู่ทางนี้ ทางนี้นะครับนี่ ก็น้องเพียว มาถามน้องเพียวกันดีกว่าว่าตอนเอ่อปีที่แล้วที่ที่เอ่อพาไปเมืองจีนแล้วกัน นะน้องเพียวรู้สึกยังไงบ้างไหนเล่าให้ฟังหน่อยสิครับ
อ่าหนึ่งเลยครับเข้าได้เข้าไปชมโรงงานเนาะ จากรู้จักที่เราเห็น อยู่ในไทยเนี่ย
อืม
ไม่ว่าจะ คิว เอส วาย แล้วก็
อืม
เซีย เนี่ย ก็ได้ไปเห็นพวกเบื้องหลังการผลิต ต่างๆของรถเนี่ย คือ จากที่เราไม่รู้เลยนะว่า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 มันเป็นยังไงตอนแรกว่าเบื้องหลังการผลิตของเขาในโรงงานเขาจะทำงานกันยังไง ก็ได้ไปเห็นตกใจนะถือว่า เออเขาเป็นระบบแล้วทุกอย่างจะ อยู่ในรายการผลิตก็คือจะแยกไปเลยแต่ละชิ้นส่วน แล้วก็ที่สำคัญโรงสะอาดมาก
อ่าใช่ใช่
นึกว่าอยู่บ้าน
ใช่ใช่สะอาดมาก
สะอาดแบบสะอาดจริงๆไร้น้ำมัน คือไม่มีน้ำมันเลยอะแม้แต่
ก็
นิดเดียว
อย่างที่ช่างซูเคยบอกกับผมไว้เนาะว่าจริงๆการดูแลล้อเลื่อนที่ดีเนี่ยมันจะทำให้พวกเรามีชีวิตที่ดีขึ้นมีรถไฟที่ดี ก็เป็นอย่างที่น้องเพียวได้เห็นเนาะ ไม่แน่
มันคือสิ่งที่ควรจะเป็น
อืม จริงๆก็หวังลึกๆนะว่าสักวันหนึ่งเมืองไทยจะ ไปได้สู้เอ่อ ของประเทศอื่นๆที่ผมใช้คำว่าเขา ได้มาตรฐานแล้วในเรื่องนี้แล้วกัน เนาะ แล้วมีอะไรที่เห็นเพิ่มเติมอีกไหมเพียว มีอะไรที่เราได้รับเพิ่มเติมไหมไหนๆก็จะครบปีหนึ่งอยู่แล้วมาเล่ากันหน่อย
เมื่อกี้ก็ตะกี้พูดถึงในส่วนของลายผลิตแล้วแล้วคราวนี้มาสู่ส่วนโรงซ่อมบำรุง หลายคนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆก็เห็นเนาะไม่ว่าจะลงรถจักรตึ๊ดๆๆๆอ่ะตามนี้แล้วกันทุกคนก็คงรู้ ว่า ข้างในโรงก็จะมี มีน้ำมันอาจจะขังเป็นบ่อหรืออะไรก็แล้วแต่ ซึ่ง รู้สึกว่าตรงนี้มัน
มันก็เป็นจุดที่เรายังยังยังพัฒนาขึ้นได้ว่างั้นเถอะอืม
ไม่ได้มี ใช่ใช่ ก็ได้เห็นที่นู่นโรงซ่อมโรง maintenance ต่างๆที่ไม่ว่าจะเป็นรถ
อะไรเพียบพร้อมอืม
ประจำวันหรือว่า
อืมอืม
หรือว่าเป็นที่ว่าวาระหนักวาระใหญ่อะไรอย่างนี้
วันละหนัก
ก็ ไม่มีน้ำมัน เลย อาจจะมีเล็กๆบางๆนิดนึง
ก็ก็ตามธรรมดานะเพราะว่ามันเป็นรถน้ำมันน่ะถอดออกมามันก็ต้องมีอยู่แล้วแต่ว่าทำยังไงให้มัน
ใช่ใช่มันเป็นโรงซ่อมมันเป็นรถน้ำมัน น้อยที่สุด
น้อยที่สุดทำยังไงให้เราไปได้ไกลอ่ะผมว่าอันนี้คือสิ่งที่ เอ่อผมแล้วก็ ทั้งน้องเพียวแล้วก็พี่อีกสองคนที่ไปได้เห็นมานะครับ แล้วตอนที่เราไปเราเห็นอะไรนอกจากโรงซ่อมไหมเราได้นั่งรถไฟได้อะไรพวกนี้ลองเล่าก็ได้นะว่าไหนๆก็ผ่านมาจะปีนึงอยู่แล้ว
ก็ได้นั่งลูกรักตัวเองเนาะ
ลูกรักรุ่นอะไรอ่ะ
ซี อาร์ สี่ร้อย เอ เอฟ
อ๋ออ๋อใช่ได้นั่งได้นั่ง เอ เอฟ ใช่ใช่ใช่คิดนานหน่อยจำไม่ได้เป็นปี
ลูกรักผมลูกรักพี่นัท
ไอ้แต่ลูกรักผมสีเขียว
อ๋อ
สีเขียวสีเขียวเนี่ยเจอเล่นกรี๊ดเลย
แต่ก็ถือว่า ได้นั่งแล้วก็ใจฟูรู้สึกว่ารถรางมันมี เอ ไอ ด้วยเนาะ
เอ่อสี่ร้อยมันมันเป็นสี่ร้อยตัวใหญ่กว่านั้นคือตัวที่นั่งจากนานจิงอ่ะ
อ๋อ
นั่งจากนานจิงกลับมาที่วันนั้นเรากลับมาที่ไหนนะฉางโจวนอร์ทมั้งอ่าฉางโจวนอร์ทจากหนานจิงเซามาฉางโจวนอร์ทตัวนั้นเป็นตัวที่มีเอ่อ
โจเนาะ
เทคโนโลยีอัจฉริยะของเขาอยู่ แต่ก็ถ้าถามผมว่าเทคโนโลยีตัวนี้ในมุม คนนั่งเราสัมผัสได้ไหมผมยังย้ำอีกครั้งหนึ่งนะไปเทียบกันในวิดีโอผมก็ได้คือในมุมคนนั่งเนี่ย เอ่อ interior ภายในผมใช้คำว่าใกล้เคียงของเดิมฉะนั้นเนี่ยแต่ถ้ามองในมุมของผู้ให้บริการแน่นอนรถประเภทนี้มีคุณสมบัติที่ดีมากกว่าอะไรประมาณนั้นครับ แล้วก็ทำความเร็วได้ดี ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะหลายวันก่อนผมเห็นมีคนเขียนกันในอินเทอร์เน็ตมาเถียงอะไรผมเนี่ยว่าเอ่อรถไฟเนี่ยครับมันไม่มีคำว่าตกยุคนะมันมีแต่คำว่าทำมาเพื่อให้เหมาะกับการใช้งานในสถานการณ์นั้นๆอันนี้ย้ำอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับใครที่ยังเข้าใจเรื่องนี้ไม่ถูกต้องนะผมใช้คำว่าไม่ถูกต้องแล้วกันก็หวังว่าท่านจะได้ดูคลิปนี้นะครับ เอาล่ะก็ตอนนี้เรากำลังจะออกมาจากไอคอนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะนั่งสายสีทองเพื่อที่จะพาเอ่อ ช่างซูกับเพื่อนเนาะ ไปหามุมถ่ายรูปเอ่อรถไฟฟ้ากันใช่ไหมครับน้องเพียวเราไปถ่ายรูปรถไฟฟ้ากันใช่ไหมเอ่ย
ครับผม
ครับไปมาติดตามกัน
มาได้มานั่งสายสีทองก็ยังไม่เคยนั่ง
อ่ามานั่งครั้งแรกกันนะครับไปมาติดตามกัน ก็อย่างที่ได้แจ้งไปนะครับว่าตอนนี้ที่นี่นั่งกันฟรีอยู่ฉะนั้นก็เดี๋ยวเราก็จะ ออกตั๋ว นะครับไว้นั่ง
ผมกดอีกไว้ใช่ไหมเนี่ย
อ่าเพราะว่าตอนนี้ตั๋วก็จะสามารถออกได้ฟรีนะครับก็มากดแล้วก็รับตั๋วได้เลย ตอนนี้ขบวน เอ พี เอ็ม ก็กำลังจะเข้าชานชาลาแล้วนะครับ คนเยอะพอสมควรเลยวันนี้ มาถึงจุดนี้ก็เป็นจุดหนึ่งในจุดที่คนรักรถไฟหลายๆคนชอบกันนะครับมองตรงนี้ก็จะเห็นเนี่ยรถไฟฟ้า แล้วก็รถซ่อมบำรุง อ่าสวนกันตรงนี้เลย
มุมดีจัด
อดใจไม่ไหวแล้วครับน้องเพียวมุมดีจัดครับเริ่มแล้ว กล้องใช่ป่ะ
ใช่แต่ว่าจะเทียบชาร์จโทรศัพท์
โอ้โห ชุดใหญ่ นี่ครับ นะฮะเลนอันนี้เลนอะไรกับกล้องอะไรเนี่ย
หกดีกับเจ็ดสิบสองร้อย
หก ดี กับ
เจ็ดสิบสองร้อย
เจ็ดสิบสองร้อยมาเดี๋ยวถึงตาของผมบ้างครับ อันนี้เมื่อกี้แซวน้องเพียวไว้เยอะครับของผมนี่ อะไรเนี่ย สี่สิบร้อยห้าสิบกับ อี เอ็ม หนึ่ง Mark สองเนาะ สี่สิบร้อยห้าสิบก็เท่าเทียบเท่ากับเท่าไหร่อ่ะของเพียวแปดสิบ แปดสิบสามร้อยมั้ง
มันคนหนึ่งจุดห้า
คูณตัวนี้คูณสอง
อ๋อ
ตัวนี้คูณสอง นี่เท่ากับเลนส์แปดสิบสามร้อย
แล้วเขาบอกว่าเขาไม่พกนะครับเดี๋ยวนี้
ผมพกของเล็ก
สุดท้ายก็พกอยู่ดี
แต่ผมก็เล็กกว่าเขาอยู่ดีอ่ะ เนี่ยขนาดกล้องผมกับกล้องเขานี่หารสองอ่ะ
อ่ะเทียบมาครับ
หารสองอ่ะมันเป็นกล้องสเกลเล็กเล็กกว่ากันไอ หารสองเนี่ย เซนเซอร์เล็กกว่ากันก็หารสอง ไอสเกลเลนส์ก็หารสองเหมือนกัน
อืม
นี่ก็เลยเป็นที่มานะฮะจริงๆแต่ก่อนผมพกตัวเล็กกว่านี้เยอะแหละ มันอยู่ไปอยู่มาแล้วมันขยาย <laughs> อ้าวครับ
ก็เดี๋ยวรอรถมา
มาติดตามกัน
เราไปรอดูรูปกันครับ
ใช่ครับ ทีนี้ก็เสร็จจากจุดที่สถานี เอ พี เอ็ม เอ่อกรุงธนบุรีแล้วนะครับเดี๋ยวเรากำลังจะเดินไปที่ บี ที เอส กรุงธนบุรีเพื่อที่จะออกตั๋ว ไปที่สถานีวงเวียนใหญ่นะครับที่สถานีวงเวียนใหญ่มีมุมอยู่มุมหนึ่งซึ่งเคยออกนิตยสารเมื่อประมาณสัก สิบปีที่แล้วได้เป็นมุมที่ผมว่ามันสวยมากเลยนะตอนเย็นเนี่ยเป็นมุมที่ง่ายเพราะว่ามันอยู่ในเอ่อบริเวณที่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้นะครับ แล้วก็ เข้าใจได้ง่ายด้วยเช่นกันก็เดี๋ยวมาติดตามกันนี่มาติดตามกันครับนี่เดอะแก๊งมากับกล้องนะครับนี่อันนี้เดี๋ยวเรามาติดตามกันส่วนภาพถ่ายผลงานของวันนี้ก็เดี๋ยวผมจะมีอัปเดตให้ที่เพจนะครับก็ไปตามดูกันได้เลย เอ่อตอนนี้นะครับเราก็มาถึงจุดที่ผมบอกไว้ข้างต้นแล้ว จุดนี้ หาง่ายไหมพี่เอาจุดนี้
ง่ายครับ
ง่ายเนาะ เอ <laughs> จุดปันบานไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยฮะอ่ะมาดูกัน ตรงนี้ครับเดี๋ยวเราใช้เลนส์ tele ถ่ายเข้าไป ทีนี้ตัวฉากหลังเนี่ยก็จะถูก เอ่อดึงเข้ามาให้อยู่ใกล้กับรถ ไว้มาติดตามภาพกันในเพจได้เลยนะครับเดี๋ยวจะมีอัปเดตให้
ง่ายเลยว่า
เอาละครับตอนนี้ก็เราก็ถ่ายรูปกันเสร็จแล้วครับตอนนี้เหลือแค่ผมกับน้องเพียวนะครับเพราะว่าช่างซูไปไหนครับเพียว
ครับ ไป หาดใหญ่ครับรีบกลับไปดอนเมืองซึ่งว่าไม่รู้จะทันเครื่องหรือเปล่านะตอนนี้
อ่า <laughs> ก็ขอให้ทันนะครับก็สำหรับตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวผมกับน้องเพียวก็จะมีภารกิจอย่างอื่นต่อนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า
ห้าสิบห้าสิบ ภารกิจที่ว่าคืออะไรครับ
เอ่อภารกิจที่ว่าก็คือไปนั่งกินข้าวครับ เอาละครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
เรียวแฟน ให้รถไฟเป็นมากกว่าการเดินทาง แต่เป็นสิ่งที่มีคุณค่าและยั่งยืนสำหรับทุกคน